สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลาก็มาส่งมอบรถโคตรสวยอีกหนึ่งลำนะ บอกเลยคันนี้โคตรสวยนะครับน็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับ ลูกค้าแฟนเพจของเราสั่งจบเงินสดกลางอากาศ ไม่มาดูรถเลยนะ นี่คันนี้นะครับ สวยมากราคาเบาๆนะ คันที่เรากำลังอ่านำตัวส่งลูกค้านะครับ Toyota Hilux Revo ตัว Prerunner เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะ เป็นรุ่นตัว E Elephant ปี สองพันสิบเก้า เลยคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับน็อตไม่ติง ราคาเบาๆนะนี่สั่งจบเงินสดกลางอากาศแบบไม่ต้องมาดูรถนะครับ แล้วก็มีบริการขับส่งให้ถึงที่บ้าน ปลายทางนครสวรรค์นะคันนี้นะ นครสวรรค์เลยนะครับนี่กำลังออกเดินทางนะครับ มารีโวคันงาม งามอีหลีคันนี้นะครับ งามคักงามเนี่ยไป พวกน่ะนะครับรีโวคันงามไปแล้วเด้อนี่นะครับ เปิดอาดลาดเนี่ยดากแมบแมบไปอีกแล้วนะครับเบิ่งเอาเด้อนั่นนี่ปลายทางนครสวรรค์นะครับคันนี้นะนครสวรรค์นี่ลูกค้าของเรานะครับ มาจากทุกจังหวัดนะ ทุกสารทิศนะครับ มาจากทั่วประเทศ มาซื้อรถกับเราที่ขอนแก่นนะครับ มาที่ขอนแก่นนะนี่ไปพวดอ่ะนะครับ เรียบร้อยอ่า อ่ะนะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นการซื้อขายของเราแบบนี้นะครับ ลูกค้าของเรานะ ลูกค้าแฟนเพจน่ารักมากจริงๆนะครับ ซื้อขายจ่ายเงินสดเลยนะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการรถยนต์มือสองราคาถูกคุณภาพดี ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีรอทุกท่านอยู่ครับ ขอบคุณมากครับ